ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้เราการพูดถึงแพ็คของ Showtime นะทุกคน แล้วก็การยืนยันแพ็คของ Player of the Week หรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็จะมีใครกันบ้าง เรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ และก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับทุกคน ครบ หนึ่งแสน Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ไอ ดี ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ไอ ดี eFootball อีสานบ้าเป็ดรับซื้อและขาย ไอ ดี ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกๆ สี่ วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ไอ ดี อีสานบ้าเป็ด อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงแพ็คของนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นคิวของ Showtime ครับทุกคน อย่างที่รู้กันดีนะครับว่า Showtime ปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของ Visionary Part นะครับเป็นสกิลสุดท้ายที่เพิ่งมีมาให้เปิดนะคนนำทัพโดยเควินเดอร์บอยนะครับอองตวนกริสมันและก็ลูก้าโมดริชนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเป็นสกิลสุดท้ายทุกคนก็คือมาครบทุกสกิลแล้วนะครับแล้วก็มาครบทุกลีกแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการ์ด Showtime นะทุกคน และก็สัปดาห์นี้นะครับไม่มี Epic นะก็คาดว่าพรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็นแพ็คของ Epic นะครับที่จะเข้ามาแทนที่แพ็คของ Showtime ทุกคนก็คาดว่าไม่น่าจะมี Showtime เข้ามาใหม่นะครับแต่สมมุติถ้ามีนะทุกคนก็น่าจะมีการวนสกิลกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูตัวเกมแล้วกันนะครับอยากให้นักเตะคนไหนไม้เปิดกันบ้างหรือว่าอยากให้สกิลไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนของ Player of the Week กันบ้างแล้วกันนะครับวันนี้ก็คาดว่าจะมีการวนแพ็คกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแพ็คของ Encosta Part หนึ่งทุกคนมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยเควินเดอร์บอยนะครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับทุกคนมัตไทลิกหลุยอาเบโตเอเซ่นะครับดิลอเรนโซโมลีนาคนเบิร์กเฮาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือซานโดโทรนาลีนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คาริมเบนเซม่าโทมัสมุลเลอร์เบนไวท์แจ็คกรีลิตเอมิลิโนมาติเนสนะครับ อารันแซงแม็กซิแมนทุกคนจอร์จี้เวนันดุมอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week Part ที่หนึ่งนะครับ และต่อมาคือแพ็คของ Player of the Week Part ที่สองครับทุกคนมีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่คาดว่าจะถูกวนมาให้เปิดในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับนำทัพโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับเดียโกโชตาทุกคนยวนคุนเดเบเยกรีนีโอลิวัสกินครับทุกคนไมเมยองแอนโทนีนะครับทาโบโฟนาทุกคนคามาเวนกานะครับแล้วก็ต่อด้วยส่วนของนาโชนะครับอินจิกี้วิลเลียมลุกเดยองครับทุกคนโซเลนสเก้นะครับลีกวางอินอะไรประมาณนี้นะครับมี นิโคลัสโอตาเมนดี้ด้วยนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างก็ลงคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week ที่จะวนกลับมาให้เปิดในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการยืนยันแพ็คของ Player of the Week แล้วก็พูดถึงแพ็คของ Showtime ที่จะมาในส่วนของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.